สบายดีจ้า FC ผู้นาหักหมดสุขุสู่คนจ้า วันนี้แม่จีดมาอีกแล้ว เข้าป่าอีกแล้วเด้อพี่น้อง มาหาหน่อไม้ มาหาหน่อไม้ตามเคยคือเก่า อยู่ป่าอยู่ดงเด้อจ้า ตอนเอาหน่อไม้นะแม่จีดบ่ได้ถ่ายเด้อเพราะว่าบ่มีผู้จับกล้องให้ มา หาคนเดียวหน่อไม้ มาแล้วมากับพ่อแอเด้อพี่น้องพ่อแอเพิ่นก็ตัดไม้ลักหัว จักตัดอยู่ไสจักได้อยู่ไสเลยยังสิโง่ไปหาพ่อแอเลยพี่น้องเพราะว่าหน่อไม้กับแม่จีด หาก็ได้หลายเลยเด้อพี่น้องพ่อแกงน่ะ หน่อไม้แม่จีด เด้มีหน่อไม้ไหล แล้วก็มีหน่อไม้ซอดนำเด้อพี่น้องหน่อไม้สองชนิด หมด ได้ประมาณนี้พอแกงเลยพี่น้องปะนะโมเมียนกับนางไข่มุกนางเผ็ดแล้วก็นางกุ้งนะพี่น้อง พาวหาแล้วก็สิมึงอะไรพี่น้องเอ้ย แล้วก็สิไปหาพ่อแอ ก็หน่อไม้กับบ่ได้ใหญ่เด้อย้ำมาแย้มแบบนี้เลยค่ะ แย้มหน่อไม้ตัวนี้งามแรงมัน เอาบ่หมด เอาหน่อไม้อีกก่อน อันนี้คือแหน่ หน่อไม้ไหลอันนี้นะ แยงน้อยเพิ่น ป่า บริเวณหาหน่อไม้ ป่าทึบ จักสิลัด ออกทางใดยังหกอยู่พี่น้องเอ้ยเมื่อกี้ก็เข้ามาเลิกพ้นเลย เข้ามาเลิกพ้นแล้ว สิเมื่อแล้วหน่อไม้ก็ได้พอแกงแล้ว สิไปหาพ่อแอพ่อแอตัดไม้ มากับพ่อแอเอาซาเล้งมาเด้อพี่น้องเด้อเอาสามล้อมา อันนี้ตัดไม้ อยู่ใส่ไปถึงน้ำกัน บุป่าบุดงก่อนพี่น้องเอ้ย ไปทางไหน บาดนี้ มีแต่ป่าหนทางก็หกมีแต่น้ำ อ้าว น้ำเด้อพี่น้องเด้อ นี่ น้ำน้ำน้ำ ป่าคือเก่า อยากคือแกงหน่อไม้พี่น้อง ซื้อกะแมนอยู่ดอก ซื้อก็ได้กินอยู่หากอยากมาหาเอง พ่อแอตัดไม้เมื่อเราบอกไปทางใด เลาะเมื่อพี่น้อง ตอนมาจีดเอาหน่อไม้ก็บ่ได้ถ่าย บ่ได้สนุกกับอาการหักหน่อไม้เนาะพี่น้องเนาะ นี่ก็ก้อนหน่อไม้ ก็ไม่ไหล หาเอาเลยแม่แน่ไม่จีดเอาเลยเด้อก่อนนี่ก็ สิออกเมื่อละออกเมื่อใส่รถก่อน ออกไปหาพ่อแอก่อน จากเราออกแล้วบอกเราไปทางใดเราตัดไม้ ละคู่อันนี้ก็ก้อนไม้ไหลคือกันเด้อพี่น้อง เมื่อกี้ไก่สักเป็นอะไรคือสีมัวมัว บ่อยากแกงไปได้เนาะพี่น้องเนาะ ออกก่อนออกก่อน หาหน่อไม้เมื่อแกง ออกเมื่อเสียก่อนเด้อก่อนหน่อไม้ก่อนไปเบิ่งก่อน เห็นก็เอา มีแหละเอาบ่มีแหละย่านะพี่น้องนะ ไปนำกันเลยจ้า เอามือจับกล้องก็สีสั่นๆหน่อยนึง ก็แกงๆนะเด้อพี่น้อง อันนี้ก็คือก้อนหน่อไม้ ก้อนหน่อไม้ไหล บ่ออกหน่อเลยวะ ออกอยู่วะ ก้อนหน่อไม้พี่น้อง งัวควายกินเพิ่นก็ออกอยู่ดอก หักบ่แพ้งัวแพ้ควายหักพี่น้องเอ้ย เด้แม่เลยหักกินหมดแล้วโอ้ยยาวๆทั้งนั้นเลยงัวควายหักกินหมดแล้ว งัวก็หัก ควายก็หัก ตัวนี้ยาวตัวนี้ยาวเลย ยาวเลยสองยอดนี่พี่น้อง ยอดต่ำบ่มี สองยอด ยาวเลยเด้อเห็นไหมเด้อ โอ้ยมีหอนน้ำ น้ำแท่นี่ น้ำนี่ก็เกาะเป้อเจ็บขนาดเลยพี่น้องเกาะบ่ปล่อยเด้อน้ำนี่ จิตสิหักเอาหน่อไม้ก่อน หน่อไม้สอดเลยพี่น้อง เสียงพ่อแอเอาไม้พื้นอยู่ตึ้งๆอยู่ ก้อนนั่นก็แม่น บางก้อนนี่ก็ งัวควายหักหมดเลยพี่น้องดิ งัวควายกินหมดแล้ว เสียดายฮะยอดนะโคโลอยู่งัวห่ำหักห่ำหมดละ เห็นปะ เสียดายเนาะ ที่ปากงัวปากควาย ก็แกงไวๆหน่อยหนึ่งให้แม่พุ่นแม่พี่เลย อยู่ในป่าเด้อพี่น้อง ก็แกงซิไวๆหน่อยหน่อย อยู่ในป่าในดง สับหน่อยก่อน เอาหน่อไม้ใส่กัน เอาหน่อไม้ใส่กระทะก่อนเด้อ หน่อไม้เนี่ยเด้อ โอ้ยเมื่อก่อนพี่น้องเอ้ยบัดนี่ เดินทางได้ออกไปใส่รถเลย เขามาป่าไกลพูดเลยพี่น้องเอ้ย เขาป่าไกลพูดแล้วไปก่อนเด้อพี่น้องเด้อ เดินทางซะละ บัดนี้ หน่อไม้แนงนะก็มีพี่น้อง ป่ามันยาวบ่เอาดอก แนงแนงหนึ่งอันนี้ บุกไปบุกไป บุกไปบุกไป เกย เครือนะเครือ ก้อย พี่น้องหมุนออกมาก่อน หอดดินอ่อนน้อยเลย มาใส่ดินอ่อนน้อยเด้อพี่น้องเด้อ อยู่เสยผงได้หลายแล้วไหมอะเฮ้ย ไปมึงอะพ่อละ พ่อแกล้งเลยได้ พระร้านได้ ไม่ใช่ไม้เจ้าได้ร้านเด้อ
พอแล้ว
เออพ่อแหละไปมึงอะ ออกมาหอดดินอ่อนนอนเลยเด้อพี่น้องเด้อ เด้อ
ยับออก แบบนี้ออกเลย
มั่วแท้กล้องข่อย
บายดีพี่น้อง
ตัดไม้ลักหัวพี่น้องเอามาแซมหัวอยู่เฮือนสิเอามาเฮือนแล้วแบบไม้
แม่มือเฮือน พวกอ้นนี่ก็ ยังสิเฮ็ดตื้มอยู่
ได้แล้วสำนีมันเด็กก็กล้วยกับพี่น้อง หนอมันปรุงเลยเด้อเพราะว่าบ่มีควายเขามากัดง่วงบ่ได้เข้ามาเพราะแอมาเห็นหัวเมีย
เข้าบ่ได้แล้วเฮ็ด
หัวควายเขาบ่ได้เลย ก็เกิดหนอประมาณ 4 หนอเลยเด้ สิถอดปี้ถอดอันหมากเลยพี่น้องอันเดสีสุดละ กล้วยน้ำว้าเลยเนี่ยอย่างเมื่อใส่ซาเล้ง แบกไม้น้ำ เอามาค้ำลักไผ่พี่น้อง ขอแอตัดไม้ นี่ก่อนไม้สังไผ่ค่ะก็ใหญ่เลยเด้ ใหญ่ออกใหญ่ออกเลยเด้ พี่นานี่ก็สบายกินแหละพี่นาก็เดียวเนี่ยก็พ่อแกงพี่น้องเอ้ย
แม่ผ้าได้ไหม
เนี่ย จะเมียนใช้ผ้า
ยาวเนี่ย
ผ้าอยู่ซื่อ ให้กระแบกไอ้ล็อกหัว พี่ก็สิแบกเอาไม้คือเดียว ทั้งเสียมทั้งไม้บัดนะ เฮ็ดจังได๋ ไม้นี่เป็นอะไรวะคือว่า หนักแท้นี่ มา ไม่อยากเงื้อขึ้นเลย
เมื่อย
เมื่อย เมื่อยแล้ววะตัดไม้แบกไม้ มันบ่คือนอนอยู่เฮือนเลยสนุก พ่อแอเพิ่นลืมผ้าพี่น้อง เพิ่น กลับเขาไปเอาผ้าเด้อพี่น้องนะ ลืมผ้าอยู่ป่าพอ ลืมผ้า เมื่อกี้กระถาเพิ่นอยู่นี่เด้อพี่น้อง โอ้ อยากสิลืมอยู่ไสแล้วออกไปอาอยู่ป่าอีกคนแล้วพี่น้องเอ้ย ลืมผ้า พ่อแอกลับบ้านได้ไม้ลักหัวได้หน่อไม้เมื่อแกง สองอย่างเลย อันนี้กับพาหนะที่นำทางเฮามาหาอยู่หากินหาพื้นหารั้ว อันนี้กับภาคทางเฮือนหลายหลัง หลังนี่หนึ่งหลังสองหลัง สามหลังเลยพี่น้อง หลังน่ะเพิ่นก็มาอยู่แล้ว ยังหลังนี่เห็ดใหม่ หลังน่ะก็อยู่แล้ว ตอนนี้ออกมาข้างนอก เก็บพื้นเก็บมันรั้วขึ้นแล้วเรียบร้อยเลยพี่น้อง เก็บพื้นเก็บรั้วขึ้นล่อแล้วแล้วเด้อจ้า เตรียมเมื่อถ้าพ่อแอออกมาแล้วก็แม่นเมื่อเด้อพี่น้อง คลิปนี้ก็ลาไปก่อนพี่น้องฝากติดตามคลิปหน้าเด้อลาไปก่อนพี่น้องบ๊ายบาย